นี่ครับ บรรยากาศเนาะครับเนาะ บรรยากาศ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับ นี่ครับ ปิ๊ดปี้ปิ๊ด ชาแนล ก็จะ ถ่ายทำบรรยากาศให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงครับบรรยากาศช่วงเที่ยงเที่ยง ครับ ปิ๊ดปี้ปิ๊ดจะถ่ายทำให้เบิ่ง ครับจากกุดเต่า ขึ้นไปลงชั้นเนาะครับเนาะ ครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศงามครับ ครับ บรรยากาศ สวยครับสวย ครับ งามครับ บรรยากาศ ครับโขดหินครับ ธรรมชาติครับวิเวกครับ ครับ มาหาเห็ดก็ได้ครับมาหาเห็ดก็ได้ มาหาเห็ดก็ได้ ครับ หาเห็ดก็ได้เนาะครับเนาะ ครับ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ปิ๊ดปี้ปิ๊ด ชาแนล กะ ขอเชิญชวนครับ พี่ๆน้องๆครับ กัลยาณธรรมเนาะกัลยาณมิตรมา ปฏิบัติธรรมเนาะครับมาสนทนาธรรมครับ ต่างมา อยู่วัดเนาะครับ กินข้าววัดนอนวัดนะครับ กินข้าววัดนอนวัด บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีอยู่ ครับ ครับ สวยครับสวย บรรยากาศวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ครับนี่มี โขดหิน ครับน้ำ ลงมาจากเขา ครับ น้ำลงมาจากเขา ครับ ถ่ายบรรยากาศ ถ่ายทำ ต้มมันเดียวบ่ครับ
อุ่น
ฮะ ต้มยังไม่เสร็จบ่
เสร็จแล้ว
เหรอ
ต้มหลายๆเที่ยว
เอาจะกิน กินหลายรอบบ่
กินได้เรื่อยๆ
ครับ บ่ครับถ่ายวิดีโอครับ เดี๋ยวจัง ครับ นี่เนาะครับเนาะกุด ครับ เป็นกุดเป็นกุดครับ กุดตามป่า นะครับ ครับกุด ปฏิบัติ ธรรม ครับ กุดปฏิบัติธรรม ฟังนี่ของเมชี่เนาะครับเนาะ ของเมชี่ ครับ เมชี่ เดี๋ยวหลายหลังนะเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหลายหลังเดี๋ยว บรรยากาศตอน นี่แน่เนาะครับเนาะ เที่ยงเที่ยง ครับ บรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยง ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ครับ ครับ สวยครับ ถ่ายทำบรรยากาศ งามๆเนาะครับเนาะ ครับ โขดหิน ครับ สวยๆเนาะ ถ่ายทำฝากพี่ๆน้องๆ ทั้งบ้าน นะครับ